ป้าดพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง เข้ามาบัดนี้ เต็มพี่น้องเอ้ย ป้าดโถ
บายดี มาโม่บุญมาได้ออกเลย น้อง เบิ่งมันเรื่อง
เบิดเบิดจักตาดแล้วโตน่ะเฮ้อ บ่าวสไลเดอร์นะ
สบายดีนะพี่น้อง น้าบ่ได้อาบมีแต่ไปหาแต่หมอลำ
โว้ย
บอลนางเฮาเด้อ อย่าไปตัวทีบเด้อ
สิเมื่ออาบน้ำ
ไม่ใช่หยาจ้ะ
ย่าน ย่านเข้าเจ้าเล่นเรื่องบ่
แม่
จะเข้ามานำไปใส่
ม่วน
ไปเห็นยัง
เข้ามานำผลไปเลยไม่ใหญ่กันนะ
ยายยายบุ
โอ้
ยายเงิงกับเฮาไปหาเสนอเอาเลือก
สรุปเข้าใจสิเลนเรื่องยัง
เมียใหญ่ไม่น้อย
หัวอกเมียใหญ่น้ำใจเมียน้อย
น้ำใจเมียน้อย เออสิม่วนอยู่ได้ตัวนี้
โอ้
เห็นอะไร
เนาะ
อาจจะสกา
เมียใหญ่นะมีแต่โศกเมียน้อยมีแต่ข่มเหงเราอ่ะ
อาสุกายสบายดีครับพี่น้องบ้านนาโมงเนาะ ขอให้สุขีมันเสมอมันเครือเก่าอย่าได้เหลืองลาเศร้ากายเจ้าจะมนหมอง
ทางนี้คุณลูกนั่งคอยสุขอยสิมืออ่ะ
เมื่อนี้ทีมงานน้องใหม่สุริยาพี่น้องนำเอาครบสุดครบที่มาฝากมาตอนแกบลาทานแล้วนำเอาพระเอกเสียงหอมผักร้องเสียงใส
เออ ผมก็ เบิ่งคนพี่น้อง
เออเอามาฝากมาตอนแก บ้านไก่ชิดมิตรไก่เคียงว่าสมพอแล้วไม่ทราบพี่น้องบ้านนาโมงเนาะเจ้าภาพเจ้าการใจดีใจดี
ใส่ หน้า เออ
เมื่อนี้มาถึงแล้วมาหอดจอดถึงตั้งแต
อ้าแม่มาเขาเสียมาเลือกเขาบ่เหยียบเจ้าบ่แม่หน้าห่านเลย
่คืนนี้พุ่นพี่น้องคืนว่านนี่พุ่น มานอนทายานบ่ได้ล่ำพี่น้องได้มาไว้
บ่นั่งค่ะแล้วนั่งค่ะแล้ว
โอ้ยจะสวะลวงว่าเดินต่อพี่น้อง
อยากลูกเสียกับลูกก็เลยโกยลูกโลด
หมอลำปวดท้องลำแห้งได้มาแต่ว่านนี่พุ่น อะจะไหนกาหาอย่าเฝ้าตีดีอย่าเฝ้าย่องให้ไว้หูฟังหูพี่น้องเอ้ยหันมาลองซิบสมบางนาวสีหวานเวอ
เออ
ตั้งต้นสีหวานสมจังมาขามบ่นอว่าสัน อ่ะจังสันกับมื่อนี้ผลงานขอฝากให้มิตรบอกแคนแฟนบอลเอฟซีทั้งหลายพี่น้องเนาะอยู่บ้านกสิอยู่มิตรไก่เคียงในแขวงสวรรณเขต เออบ่ว่าไก่ว่าไก่บ่ว่าไส้ว่ายิ่งบ่ว่าเฒ่าแก่
สอดแจ้งบ่ยาย สอดแจ้งบ่
เออบ่ว่าเจ้าภาพเจ้างานมาพบในงานนี้ขอให้สุขกายสบายใจมุดสุขสุขคนกลับบ้านขึ้นเรือน
โอ้ ขันม่วนก็สอดแจ้ง ขันบ่ม่วนก็มือ
ด้วยความปลอดภัยมีเงินใส่กันหลายหลายพี่น้องเนาะ มื่อนี้เอาแท้เอาว่าอย่าเพิ่งมาไกลๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าสุนังไก่หลายสบเห็นน้ำตานางเอกเนาะ นับมาไกลๆพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นมักมานั่งไกลๆเด้อ <laughs> หัวหน้าใหญ่หัวหน้า เสถียร สุริยาว่าสั่นอยากให้เจ้าภาพมานั่งใกล้ๆเนี่ยมันสุดบ่เห็นน้ำตานางเอกว่าสั่น ฮอดบนหัวพี่น้องเสนหัวจนขี่ขมาตกสู่หัวหลานพี่น้องฮอดบนไหพี่น้องสิได้ไห
<laughs>
จนน้ำตาออกเป็นคุกพี่น้องมาเลย อ้าว จักหน่อยอดใจล่อไว้นักแสดงเขากาเกี่ยมไว้ไว้เด้อจักหน่อยหอดเวลานาที เวลาของเขาการยับย้ายใส่สวนมาแล้วอีเม เออยังอีกบ่ดน เออจะเห็นหน้าเห็นตาของลูกของหลาน ทีมงานน้องใหม่สุริยาเบอร์นี่ มา ฝากผลงานกับบรรดาทานเดี๋ยวนี้กับแปดโมงยัง เศร้านาทียังสิบห้านาทีนี่ละประมาณแปดโมงครึ่งพี่น้องเพิ่นบอกเนาะทั้งหัวหน้าเพิ่นเริ่มการเปิดพิธี เนาะ รายการคอนเสิร์ตสองล่าลูกเคยหลาอีแม่มาเบิดบันนี้เต็มอาญะอยู่ทั้งนี้บ่ยักผู้หญิงผู้ชาย ผู้ใดมักโยมักยอดมักฟอดมักเมาไอ้หนุ่มแม่เพื่อน้องสาวผัวเพอเจอกันทั้งด้านหน้าเวทีแต่ว่าอย่าหลักใจผัวขอผัวในเรื่องอย่าถึงสากกระเบือ แต่ว่าขอผัวขอเมียก็เริ่มมือนี่ติดหนี้กันก่อนมืออื่นตอนแรกจะคอยใส่หนี้กันมือนี้ติดหนี้มาก็จะพาเห็นอย่างกันเด้อมาเบิ่งหมอลำสะกอนมืออื่นจะคอยใส่หนี้กัน เออมือนี้ติดหนี้มาก่อนมันจะผัวจะเมียข้างหนี้กันไว้มาเนี่ยหมอลำคือกันหมอลำจะติดหนี้เมียมาคือกันพี่น้อง มือจะคอยใส่เมียเราจะดอกสองดอก โอ้ย อาจจะสัก พี่น้องมันเฮา
หัว
จะเตรียมว่าเตรียมซื้อเตรียมจิตเตรียมใจพี่น้องเตรียมสัตว์เตรียมบัตรมาปลูกใกล้หนาเวทีมือนี้
กันนั่ง
หัวหน้าว่าอ่าบอกจะพาเพิ่นมานั่งใกล้ๆหน่อยเด้อโคตรสุขเลยว่าสั่น อ่ะ
คนหลายเติบเนาะ
มานั่งใกล้ๆดูพี่น้องผู้สาผู้บานกันคนเนี่ยตะเวนหักเลือดคนพี่น้องจะคอยรักค่าจากกันเนาะ เออ บ่มันสิน้ำคืนคืนบ่มันเศร้าเลยตะเวนแดงห้างเลือดออกมาจะคอยอำลาข้าจากได้กันคอนเสิร์ตอำลาบรรทานพ่อแม่บ้านเฮาทั้งแถบนี้พี่น้องบ้านเฮามักหมอลำ
ฮะ
มักโยมักย้อนมักฟ้อนมักเมาเนาะ คนไหนมักมวนมักฟ้อนมีดนตรีในหัวใจผู้นั้นแหละพี่น้องสีเหือสีแห้งสีแขนสีแกน พญาโลค่าสิโบมาหาพี่น้องเนาะอย่าสู่โศกสู่เศร้าบดี เกิดมาซาเดียว ย่ำกินกินย่ำไปไปย่ำนอนนอนย่ำเห็ดเห็ดเห็ดอีหยังมาสั่นเห็ดไทยเห็ดหน้านี่แหละเห็ดสวนมัน เห็ดหน้าพี่น้อง ว่าเป็นเห็ดอีหยังหรอกเขาเห็ดอันนั้นคอยแห้งมาก อ่ะจะสั่นแล้วพี่น้องเด้อจะได้กา เอ่อเตรียมจิตเตรียมใจใส่มือนี้เอ่อ ที่มวลสีซื้อกับลูกกับหลานทีมงานของเอ่อ น้องใบสุริยามือนี้เอามาฝากมาต้อนสมรทานครับประกันว่า
เออเห็นนางงามพี่น้องผู้ ยืนหล่าผมตะสื่ออยู่ผู้โพสี
พี่น้องสิม่วนซื่นสนุกสนานเป็นอย่างแน่นอน
แม่ก็คือเห็นยืนผึ่งวึ่งนั่นนี่ไปทางใดเลยเนาะ
อ่ะ อาจารย์โรตี เสพเสพไปโลดเสพไปโลดใกล้สิ
แม่เป้
นักแสดงเขาใกล้สิเตรียมเทศเตรียมแต่งแล้วแล้วเสพไปก้อนโลด บอกให้มันเย็นให้มันมวนไปเรื่อยๆโลดเอ้า
เนี่ยเขาเจ้าบ่ให้ถ่ายเขาเจ้าค่ะ
ผู้มักโยมักยอดมักฟันมักเมาเขามวนไปโลดอาจารย์ดนตรี
เป็นหยังกี่บ่อยถ่าย
บ่กล้าเข้าไปแล้วเฮ้ย ฮะ
เขาไปเอาหัวที่ผ้าเขาแน่ เอาหัวผ้าเขาแน่
เฮาบ่ได้สิกล้าเพราะปานใดนะ
มันไปผู้เดียวมันบ่หานนะพามันเข้าแน่
<laughs> YouTube อยู่ห่างบ่กล้ากล้าเป็นบางเรื่องแน่ <laughs> ยายเขาเจ้าบ่อนุญาตเด้เขาจะไปโลยๆเล่เขาเจ้าให้
ไปละแม่เจ้า
สลงสะเลงเข้าไป
ขอถ่ายรูปเด้อ
บ่บ่บ่
ถ่ายแน่
บ่
เอาออกมาจากขายแล้วนะ
เออถ่ายทางนอกนี่ก็ได้
สองห้าปฏิ
ป้าโถคือสวยทะยายมื้อนี่
อ่าทุกคนงามพันบ่มาบ่เรื่องบ่ได้จบเรื่อง
โอ้โห จะเป็นงามพี่น้องเอ้ย
เจ้ามันอยู่วัดมือมื้อนี้นะ เออ บ่ได้คืนฮอดเฮือน
เออ แต่งแนวนี้ละยายสวยเหรอยายเอ้ยเออ
พัฒนาจะได้คุยเนาะ
ได้ แป้นยินบ่สูตรแบบนี้นะเอาเอาให้มันครบสีโลด
ครบเลยเด้
ฮะ
ครบเลยเด้นี่ครบสียังอีกอยู่สองสี
เออซื้อมาให้มันคู่สีโลดสูตรแบบนี้นะ
หาก็ได้สีสียังกอก สีน้ำตาลกับสีนี่ยังสีเขียว
เออเออไปเอาสีเขียวแล้วกันเออเหนียวสับ
เอามาแล้วยังบ่ทันได้นุ่ง
เออโอ้
สอดกันใหม่เลย
คือได้เจ้
เบ็ดเติบละแก้ตัวหนึ่งออกบ่
เจ้ เจ้
ตัวหนึ่ง
ว่าเอาลีคือใส่นั่นนี่นะคือ
เอากุหลาบแดงเหมือนกัน
จะได้เนื้อคู่เนาะ
เออใส่โลดคือ
ยินบ่ใครเป็นตาจะได้เนื้อคู่มาแล้วจะเมื่อน้ำพ่อมโลด
เออ
น้ำหาปฏิไผเห็นปฏิ
พี่น้อง พาแม่ยายเงิงมาช้อปปิ้งเสือพี่น้องเพิ่นได้ซองโตผู้ได้พี่น้องเอ้ย
มันเป็นแค่นี้อันนี้
ก็ยังบ่มั่นใจอยู่เบิ่งให้เธอแน่เฒ่า
อืมของข่อยก็หลายโตได้อันนี้นะซื้อให้แม่เฒ่าแน่
โดย
ซื้อข่อยแน่อันนี้นะอืม
โดยขอบใจหลายๆ
ลายดอกคือกันอีกแล้วของข่อยนะลายดอกแล้วคือเจ้าอย่ามาตาใกล้กันเด้อวะ
อืม
ได้เขาไปเบิ่งหมอลำเลย คักแล้ว
เออแม่ใส่ไปเลยรถแม่
แม่น
แก้วซะทางในนะ
เออ
ลายดอกไม้งาม
แบบว่าเฮาอันนุ่งเนี่ยมันสบาย
อะไรถ้าพันงามแท้
ฮะ งามบ่ผู้ได้ผู้ได้สาวนะ
งามก็คุณหนูเนาะ โตเท่าไหร่
ไปมาเห็นก็มาว่าเพิ่นงามติดใจบัดนี้หัวยังไงเลยพี่น้อง
โตสองร้อย
อ๋อเราซบตัวนะคือว่าบ่คือบ่มาซบตัวนี้บ่
อีเฒ่าถึงย่อง
แน่ตัวนี้ก็ได้ที่มากน้ำบ่ปะ เออเอองาม ถ้าเอาสองโต เอองามงามเลยค่ะ
ของข่อยก็มี มีกันเด้อ
ยายงามอยู่ได้อยาย
แขนสั้นแขนยาวอัน
งามแล้วมันถูกพอดี
อืม
คือเบิกกระโต้คือเบิกที่ ใหญ่ที่สุด ที่ซับยังงาม
อุ้ยสองแม่ลูกนี่นาห้านบ่ จักขนมข้าวต้มมาอึกกระถึกเลย
มานั่งซื้อมาเมียนให้แม่เลย
นะ
เออรถใหญ่รถใหญ่ลูก
มาเสียเนี่ย นุ่งเลยนะตัวนี้
เออหนุ่งโลดแก้วแล้วทางในนะ ไปชิช่อนก็ไปได้หลายโตทะยายไปแก้ออกที่ทางในนะ
ไปแก้อยู่ใจอีกอ่ะ
ผู้ทางในผู้ ไปซบแก้เปลี่ยนไปสิมาใส่สับสะอยู่สามโตสี่โต
เผาเลย
คนก็ถือว่าหลายเติบเนาะพี่น้อง เออคือแล้ว
นั่นเป็นคนละคนเลยได้บาท
เนอ
นุ่มขึ้นกว่าห้าปี
คือกว่าต้นน่ะบ่
เออเอามา
ขึ้นหาพี่ได้เอ้ย
ย้อมผมน้ำเด้อบัด
จานที่ชำนุกกระย่างขาวบ่ขาวเหลือมมามาอับเขามา
สีนี่งามเลย
เออ เอาตะกี้คนจับตัวเองว่าต้นนั้นที่ผมมาข้างในบัดต้นนี้มาเบิ่งเออ
อืม
คืออยู่ได้ว่ะ
ปะเข้าปะนี่
เอ้าใส่ผู้เป็นซ้ำนี่ เขาใส่ทั้ง
เอาซบทั้งเทิงได้
เขาใส่ทั้งเครื่อง
พุทธละมันน่ะพุทธละมันน่ะ
บ่ได้บ่ได้เอาลง
ชื่อเสือ
ขนาดที่เอาลง
เออบางคนก็โอ้ยเจ้าภาพเขาเป็นคนจังไดเพิ่นว่าเนาะเออคือนี่มื้อนี้เลยจะได้
เมียน้ำหาอยู่ทางนอกพุ่น
พบพี่น้องเนาะ
เออได้ลูกน้อยเนาะโอ้ย อุ้มถึงวิกถึงวิกอยู่
เออเอาเชิญเชิญ
โอ้ยเป็นตาชัง
เออขึ้นมาโลดเนาะบ่ต้องย่านโอ้ยคือบ่ส่งนี่คือบ่ได้
ไม่ใช่พอต้นอ่ะ ใช่พออีหลาเด้
เออเออแม่พงเออขึ้นมาน้องบอมสุธีสมบัติเออทีมงานเนาะอดีตนายบ้านคือพออุดมสุธีสมบัติ
มันก็เจ้าพอ เจ้าแล้วพอมันเออ
เออผู้ข้าตั้งแต่สมัยอยู่ในเพิ่นผู้ใดพี่น้องเฮาเนาะเออก็ถือว่าอยู่มานี่ก็คันว่าแล้วก็ถือว่าสิบห้า
เจ้าภาพพี่น้อง
สิบหกปีแล้วพี่น้องเฮาเนาะก็ยังรับใส่ผู้แม่ประสดคือเก่าเนาะเออจังใดก็ถือว่าเนาะย้อนความมาความแพงอะไรพี่น้องเฮาเอาก้าวขึ้นมาจากเออเอา ทักทายสบายดีเพิ่นเด้อนบมือเนาะเออทางแม่ผมเออแม่ผมเออทางแม่รองโสมิไซเออน้องสมเออน้องลีสุทธิสมบัติเออน้องเบ้าสุทธิสมบัติน้องบอยสุทธิสมบัติเออน้องบุญหลายสุทธิสมบัตินี่ถือว่าขึ้นมาแล้วในนามเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะเจ้าอองเดอตัวกาดแซงแวงเสร็จสิบวินเนอะโอ้ยได้ภาษาอยู่บน <laughs> เนาะ อาจากท่านก็ถือว่าเนาะเพิ่นก็ได้เออตั้งกองบุญนี่ก็มีอยู่เจ็ดกองเฉพาะของเพิ่นสุเพิ่นเนาะเออถือว่าได้กองที่หนึ่งนี่ถือว่าทางพอนุพรเนาะเพิ่นก็ได้อุทิศให้เออพ่อนี่ก็ซื้อว่าพอนวลเนาะก็หนึ่งกอง เออกองที่สองนี่ก็ได้อุทิศนำแม่พันธุ์ผู้เป็นแม่นี่ก็หนึ่งกองเนาะ เฉพาะกองที่สามนี่ก็แม่นได้เฮ็ดนำพอเท่าทองเออได้กับแม่ไข่เนาะกับหนึ่งกองผู้ที่ลงรับไปแล้ว สี่นี่ก็ถือว่าได้เฮ็ดนำ
อ้าวพี่น้องเอ้ยเฮาสิได้เมื่อล่ะพี่น้องมาเนี่ย
เออผู้เฒ่าคำมีนี่ก็หนึ่งกองพี่น้องเนาะ
เฮาเมื่อก่อนเด้อ แม่
เออในนามเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮา
เฮาเมื่อก่อนเด้อ
ได้กาได้เห็นน้ำปูเสียงลีเออได้กาเมเท่าทัดนี่กันหนึ่งกองเนาะต่อมาก็ถือว่าพร้อมด้วยญาติพี่น้องนี่แน่เนาะก็ได้เห็นนำเออทางพ่อบ้านอดีตเนาะถือว่าทานอุดมสุทธิสมบัติเออกันหนึ่งกองได้กาทางเมดวงสุทธิสมบัติกันหนึ่งกองเนาะเออก็พร้อมด้วยญาติพี่น้องของทุกคน
มันเดิกแล้ว โอ้ เป็นผู้เก็บเงินเก็บทองอีก คอยไปเมาเครื่อง ตาเขียวปิด
เออคันรวมแล้วก็ถือว่ามีอยู่สิบกองเนาะ
มันบ่แม่นเครื่องอีแม่นี่
เออวันนี้เหลืออยู่สองกองก็เป็นทางปูเวียงแก้วเนาะ
ห้อยขอให้เจ้าแหละ เบิดกระยาแล้ว
เออเพราะว่าเพิ่นก็ได้เห็นนำเออพอโซได้กับเมไทยพร้อมด้วยภรรยาของเพิ่นคือในอดีตเนาะเออรวมแล้วมีอยู่เก้ากองพี่น้องเรา
บ่นะ บ่ฮือ บ่ บ่ บ่พี่น้องมันนำขอเงินเฮามันบอกอายถ่ายประจานมันก่อน
ถือว่าเจ้าภาพเจ้าสถาเฮาเนาะก็ เออได้เห็นบุญในนี้เนาะก็มีหลายๆญาติพี่น้องบุญทั้งปวง
มันบอกอายถ่ายประจานคนเลี้ยงคอเงินนะเมีย
เนาะเอาเบิ่งหลานเด้อ
พาพี่น้องเวลาพบกันคลิปหน้า
เออ